สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อไปเจอข้อมูลมาแล้วน่าสนใจมากๆเลย เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิถีชีวิตภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ
ครับ
มันเป็นเทคนิคการดำรงชีวิตที่อาจจะฟังดู เอ๊ะทำได้จริงเหรอ คือเรื่องการล่าหนูนาด้วยน้ำนะคะ
Please subscribe.
โดยเฉพาะที่เขาทำกันในแถบเอ่อโคราชหรือจังหวัดนครราชสีมา ตอนแรกที่ได้ยินนี่ก็อืมงงๆนะคะว่าเอ๊ะใช้น้ำเนี่ยนะ ไปจับหนูนามันจะทำได้ยังไงกัน ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยค่ะ
ครับ เป็นเรื่องจริงครับผม แล้วก็เป็นตัวอย่างที่เอ่อชัดเจนมากๆเลยนะครับของภูมิปัญญาชาวบ้าน คือเป็นการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้แบบน่าทึ่งมากนะครับ การเอาน้ำซึ่งบางทีหน้าแล้งก็น้อยนะครับมาใช้จับสัตว์เนี่ยเออเป็นอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันครับ
ค่ะ อยากรู้ขั้นตอนเลยค่ะว่าชาวบ้านเขาเริ่มต้นยังไง แล้วต้องสังเกตอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ เริ่มต้นเลยคือต้องออกสำรวจก่อน ชาวบ้านเขาก็จะเดินดูตามทุ่งนานะครับ โดยเฉพาะช่วงหลังเกี่ยวข้าว หรือว่าหน้าแล้งที่ดินมันจะแห้งๆหน่อย มองเห็นร่องรอยได้ง่าย เขาก็จะมองหารูหนูนาเนี่ยแหละครับ
แล้วเออแค่เจอรูก็คือใช่เลยหรือว่าต้องดูอะไรเพิ่มคะ
อ๋อ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เจอรูแล้วจะทำได้เลย ต้องดูให้แน่ใจก่อนว่าเป็นรูที่เอ่อมีหนูอยู่จริงๆ ไม่ใช่รูเก่ารูร้างอะไรแบบนั้นนะครับ
อือฮึแล้วมีวิธีดูยังไงคะว่ารูไหนมีหนูรูไหนไม่มี
คนที่มีประสบการณ์เขาก็จะดูร่องรอยรอบๆปากรูนะครับ เช่นแบบว่ามีดินใหม่ๆที่เหมือนเพิ่งโดนขุดขึ้นมาไหม หรือว่ามีรอยเท้าเล็กๆ รอยทางเดิน หรือสังเกตว่าปากรูโล่งๆ ไม่มีใยแมงมุมหรือใบไม้แห้งมาปิดเยอะๆ ถ้ามีร่องรอยพวกนี้ก็แสดงว่าเออ รูนี้มีตัวแน่ๆ
อ๋อค่ะ ต้องช่างสังเกตมากๆเลยนะคะเนี่ย แล้วพอเจอรูเป้าหมายแล้วทำยังไงต่อคะ
ครับพอเจอรูที่ใช่แล้ว เขาก็อาจจะเตรียมพื้นที่รอบๆปากรูนิดหน่อยครับ แบบว่าถางหญ้าให้โล่งนิดนึง ขุดดินเปิดทางนิดๆ เพื่อให้เดี๋ยวตอนหนูออกมาจะได้จับสะดวกสะดวก
เตรียมพร้อมรอเลย
ใช่ครับ แล้วก็ถึงขั้นตอนสำคัญคือ ค่อยๆ เอาน้ำเทลงไปในรู ต้องค่อยๆ เทนะครับ ช้าๆ ต่อเนื่องกันไป
การเทน้ำนี่คือต้องระวังอะไรไหมคะ หรือว่าต้องใช้น้ำปริมาณเท่าไหร่
สำคัญคือต้องเทม่ำเสมอครับ ไม่แรงเกินไป เพราะเดี๋ยวดินปากรูมันจะถล่มลงไปปิดทางน้ำหรือน้ำมันจะไหลย้อนออกมาหมด ส่วนปริมาณน้ำนี่ก็ก็แล้วแต่ขนาดรูความลึกของรูเลยครับ ชาวบ้านเขาจะกะกะเอาจากประสบการณ์ อาจจะใช้พวกขันหรือภาชนะค่อยๆ ตักหยอดลงไปเรื่อยๆ
อ๋อ ค่อยๆ หยอดไปเรื่อยๆ แล้วพอเอ่อน้ำมันเริ่มเข้าไปในรูเยอะๆ มันเกิดอะไรขึ้นคะ
ครับพอระดับน้ำในรูมันค่อยๆ สูงขึ้นสูงขึ้น หนูนาที่อยู่ข้างในก็จะเริ่มรู้สึกตัวครับ มันก็จะตกใจ เริ่มหาทางหนี ซึ่งตามธรรมชาติแล้ว ทางหนีที่ง่ายที่สุดก็คือทางเดิมที่มันเข้ามา
ก็คือปากรูที่เราเทน้ำลงไปนั่นเอง
ใช่เลยครับ มันก็จะพยายามดันตัวเองออกมาทางปากรูนั่นแหละ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ พอน้ำค่อยๆไล่จากข้างในหนูก็ต้องหนีออกมาทางปากรู ชาวบ้านก็คือรออยู่ข้างนอกเตรียมจับ
ถูกต้องครับ รอจังหวะอยู่ตรงนั้นเลย
โห เป็นวิธีที่เรียบง่ายนะคะ แต่ว่ามันแฝงไปด้วยความเข้าใจในพฤติกรรมสัตว์ เข้าใจธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าจะคิดวิธีนี้ได้
ใช่ครับ มันคือความเรียบง่ายที่เกิดจากความเข้าใจจริง ๆ นะครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือ วิธีนี้มันไม่ใช่แค่การจับสัตว์หาอาหารอย่างเดียวนะครับ
อ้าวเหรอคะ มีอะไรมากกว่านั้นอีก
ครับ มันสะท้อนถึงภูมิปัญญาในการเอ่อจัดการทรัพยากรแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วย
หมายถึงว่านอกจากจะได้หนูมาเป็นอาหาร ซึ่งก็คงเป็นโปรตีนสำคัญเนาะคะ ยังมีอย่างอื่นอีกเหรอคะ
ถูกต้องครับ ประโยชน์แรกแน่นอนคือได้อาหารได้โปรตีนจากหนูนา แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยการจับหนูด้วยวิธีนี้ มันก็เป็นการช่วยควบคุมประชากรหนูนาไปในตัวด้วยไงครับ
อ๋อ จริงด้วย หนูนาเป็นศัตรูพืชเหมือนกันนี่คะ
ใช่ครับศัตรูพืชตัวสำคัญเลยในนาข้าวในพื้นที่เกษตร วิธีนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นการจัดการปัญหาศัตรูพืชโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งสารเคมีอะไรเลย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างน้ำเนี่ยได้อย่างฉลาดมากๆ
โอ้โห ได้ประโยชน์สองต่อเลยนะคะ ทั้งหาอยู่หากินแล้วก็ดูแลพื้นที่เกษตรตัวเองไปด้วย แสดงว่าเป็นการพึ่งพาอาศัยธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติแบบยั่งยืนจริง ๆ นะคะเนี่ย สุดยอดเลย
ครับผมว่าอย่างนั้นได้เลยครับ มันคือการใช้ทรัพยากรที่อาจจะมีจำกัดด้วยซ้ำในบางช่วง อย่างน้ำเนี่ยมาแก้ทั้งปัญหาปากท้องแล้วก็ปัญหาการเกษตรไปพร้อม ๆ กันเลย เป็นวิธีที่แยบยลมากครับ
สรุปจากการที่เรามาเจาะลึกข้อมูลกันวันนี้ก็ได้เห็นความน่าทึ่งมาก ๆ เลยนะคะ ของภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างการใช้น้ำล่าหนูนาเนี่ย มันไม่ใช่แค่เทคนิคการจับสัตว์ธรรมดาธรรมดาเลย แต่มันคือภาพสะท้อนองค์ความรู้ที่สั่งสมสืบทอดกันมา แล้วก็แสดงถึงความสามารถของมนุษย์เราในการสังเกต เรียนรู้ แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมรอบๆ ตัวได้เก่งจริง ๆ ค่ะ
ครับผมและประเด็นเนี้ยน่าจะชวนให้เราคิดต่อนะครับว่า ลองนึกถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นในที่อื่น ๆ ดูสิครับ ไม่แน่ว่าอาจจะมีวิธีการคล้าย ๆ กันเนี้ยซ่อนอยู่อีกเยอะเลยก็ได้ คือการเอาทรัพยากรธรรมชาติง่าย ๆ ที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมาประยุกต์ใช้ด้วยวิธีที่อาจจะดูธรรมดา เรียบง่าย แต่จริง ๆ แล้วมันแฝงไว้ด้วยความเข้าใจธรรมชาติอย่างลึกซึ้งมากๆ เพื่อแก้ปัญหาเพื่อการดำรงชีวิต ซึ่งไอความหลากหลายของวิธีพวกนี้แหละครับ ที่มันสะท้อนให้เห็นถึงคลังปัญญาอันมหาศาลที่มนุษย์เราสั่งสมกันมานะครับ ผ่านการสังเกต การทดลอง การปรับตัวให้เข้ากับโลกใบนี้นะครับ
Please subscribe Kids Kids Story Channel.